นี่อยู่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยกันผมเนี่ยมันก็ประมาณเนี้ย <laughs> มันก็ประมาณนี้แล้วผม คือขุดหาเพชรจนนี้เนี่ย นี่ อันนี้เป็นเพชรนะผม ล่าสุดที่เจอนายนี่นายฆ่าเราเยอะเลยนะ มาสิ เอาเกมค้าง เอาไม่สู้กันแล้วเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมพบกันอีกแล้วผมกันกับก้า KLA นะผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะผม วันนี้นะผมคิดว่าเรื่องสร้างบ้านนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันในเนี่ยมันใช้เวลานานผม ซึ่งผมลองมาคิดดูเนี่ย ผมคิดว่าเราจะไป Nether กันก่อนดีกว่าไหม เออใช่ ไป Nether กันก่อนดีกว่าผมเขาที่ผมคิดนะ โอเคไปเลยดีกว่าผมไม่มัวรีรอ ก็อย่าเพิ่งสงสัยนะผมว่าทำไมผม เล่นบ้างครับผมเล่น Minecraft บ้างก็อย่าโกรธกันนะ ถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเคส่วนไอ้ตรงนี้ก็เป็นที่ย่อยปุ๋ยนะผม ก็อย่างที่เห็นเลยก็ได้ประมาณนี้นะก็เอาไว้ย่อยดอกไม้นี่แหละครับผม ดอกไม้มันเยอะเกินไป เฮ้ยมันแหลก แหลกอีกโอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมืองนะผมเป็นเหมืองที่ก็ตกแต่งได้แค่นี้แหละนะ ปัญญาชนตกแต่งได้แค่นี้จริงๆ ถ้าไม่ได้เสียงเกมขออภัยด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาอุปกรณ์กัน นี่ไงโอเคเจอละเป็นแอคเพจ อีเตอร์เพชรนะผม โอเคไปเดี๋ยวนะ เราจะลงเหมืองเราก็ต้องเอาถังน้ำไปด้วยนี่ ก็ในช่วงนี้ผมก็อาจจะเล่นเกมนี้บ่อย ไม่ค่อยบ่อยแล้วกันนะผม ก็วันหนึ่งอาจจะเล่นเกมหนึ่งครั้งก็ได้ผมอันนี้ก็เป็นการเดาเดากันเนาะ ก็ถ้าใครรอ Lost Miner หรือรอ Sky Factory ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะผมก็ผมไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรผมยังทำเกมอยู่นะแต่ใจเย็นๆนะผมใจเย็นๆสักครู่เดียว แหละ โอเคขุด obsidian ประมาณ20ก้อนนะผมซึ่งแน่นอนว่าอ่ะผมขุดให้ดูก่อนเลยแล้วกัน มันมืดนิดนึงนะผมมันอาจจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้ขุดบล็อกไว้ส่วนเพชรนี่ผมก็หาจากเหมืองทั้งนั้นเลยนะผม ก็ไอเหมืองตรงนั้นอะไอตรงบนไดขั้นข้างล่างนั่นนะผมอันนี้ผมลงขุดลงไปแบบลึกมากๆเลยนะ ก็ถามว่าเจอเพชรไหมเจอนะผมแต่เรายังไม่ขุดเพชรนะผมเป็นเพราะว่าผมยังไม่มีฟอร์จูนนะผม และด้วยเนื่องจากว่าใน Minecraft 1.6 เนี่ยไม่สามารถที่จะทำฟาร์ม ตกปลาได้ผมก็เลยเอาแลก NPC แล้วกัน แต่เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากครับผมขี้เกียจแบบขี้เกียจสุดๆเลยครับผม คือว่าผมจะไม่เขาเรียกว่าไงนะ ผมจะไม่ไปหาหมู่บ้าน NPC แล้วกันนะ เพราะว่า ไม่อยากหาขี้เกียจ ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนแล้วแหละครับผมที่หา ที่ไปตามหาพวกอะไรอะ ในหมู่บ้าน NPC ใช่ไหมแต่ผมไม่ผมจะใช้สูตรแบบบ้านๆผม และอันนี้ก็คงจะรู้กันแล้วนะ ครบสิทธิ์หรือยังยัง ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้แล้วแหละเนื่องจากว่า NPC เนี่ยผมมันสามารถที่จะรักษาได้ผม โดยการเอายา ยาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ไอยาดาบหักของผมหรือยาที่ตีเบาขึ้นนะผม จะลดเขาเรียกอะไรนะ เอาเป็นว่าผมจะรักษา NPC แล้วกันนะผม เนื่องจากว่าใน Minecraft 1.6 เนี่ย monster เกิดเยอะเป็นพิเศษนะผม ซึ่งก็เป็นง่ายๆผมเป็นโอกาสง่ายๆที่เราจะเจอซอมบี้วิลเลจเจอร์นะผมทุกท่านก็คงรู้แล้วล่ะว่าผมจะทำอะไร ผมจะสร้างหมู่บ้านชั่วคราวนะผม ใช่ผม เราจะสร้างหมู่บ้านชั่วคราวกัน และฟาร์มเหล็กชั่วคราวกันด้วยนะผม เอาไว้เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ เฮ้ย คิดอะไรของผมเนี่ย โอ้สวัสดีลาวา โอ้โอ้โอ้ ไปขุดต่อ เออผมจะขุดประมาณ20บล็อกหรือเอ้ย20บล็อกแล้วกันนะ เพราะว่าผม ว้ายตายเถอะ เอาละ <coughs> มีอะไรเหรอ ผมแค่ไม่พูด <laughs> ส่วนสกายแฟกนี่ก็ ผมทำคลิปดองไว้นะ ก็ยังไม่ลงนะผม แล้วดูเหมือนว่าไอคลิป part 2นี่มันจะมีปัญหาผมเนื่องจาก YouTube มันไม่อัปโหลดให้ผม ก็เลย รอกันต่อไป โอ้จะวางน้ำทำไมเนี่ย ไม่ นั่ง นั่ง กดไม่ไป นั่งสิเฮ้ย โอเคไป Minecraft นี่ชักจะมีปัญหากับผมซะแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะไปแถวๆด้านหลังภูเขาแล้วกันนะ เดี๋ยวในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะหา Nether Fortress ไปเลยก็ได้ผม Nether Fortress นะผม เดี๋ยวเราจะลองไปหาปราสาท Nether กันดีกว่าไหม ไงๆก็มาละ ไงๆก็จะ ทำ ไงก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะสร้างไอ้ฟาร์มวิลเลจเจอร์ละ แล้วก็ไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน โอเคขึ้น อ่ะ Infinity เรียบร้อย ส่วนไอ้นี่ผมคิดว่าผมจะให้ได้ silk touch มาก่อนแล้วค่อยขุดนะผมเป็นบล็อกที่หายากมากๆส่วนด้านล่างนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยกันนะผมเนี่ยมันก็ประมาณนี้ <laughs> มันก็ประมาณนี้แล้วผมคือขุดหาเพชรจนนี้เนี่ยนี่อันนี้เป็นเพชรนะผมแต่ผมจะยังไม่ขุดก่อนนะ ก็ถ้าที่เข้าที่นับดูคร่าวๆก็น่าจะได้4หรือ5ก้อนนี่แหละนะก็มีปัญญาแค่นี้แหละหา ขุดซับเกือบเป็นชั้งกันเลยเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าผมจะขุดแบบ2บล็อก ขุดความสูงแค่2บล็อกหรือเอา3บล็อกมันจะเจอง่ายกว่าเดี๋ยวผมจะขุดแค่2บล็อกก็พอนะเพราะว่ามันมีโอกาสเจอเยอะมากนะผม โอเคขึ้นไปเลยกันช่วงนี้อาจจะไม่ตัดนะผม เอาละ ถึงเวลาไปทำเขาเรียกอะไรนะ ถึงเวลาที่จะ นอน <laughs> ถึงเวลาที่จะนอนนะผม โอเคไป เดี๋ยวนะก่อนที่จะไป Nether เราเตรียมอุปกรณ์ทองไว้ก่อนไหม เอาเตรียมอุปกรณ์ทองไปสักนิดนึงครับผมเผื่อเจอไอ้นั่นไอ้เขาเรียกอะไรนะ Piglin นะผม Piglin ทุกท่านเคยผมเคยเจอแล้วล่ะ Piglin นะ ผมจะเก็บเหล็กทำไม เอ้ยเก็บทองทำไมเนี่ย ออกมาให้ หมด โอเค เยี่ยม ผมจะทำหมวกทองไปแล้วกันนะผมมันง่ายดีมันง่าย มันง่ายดี ปึ๊บนี่โอเคแค่นี้แหละ Piglin มันก็ไม่มาตีเราละ ผมจะทำ ประตู Nether ตรงนู้นแล้วกันนะตรงบ้านแล้วกันนะผม ส่วนเรื่องบ้านนี่เดี๋ยวผมค่อยทำที่หลัง ค่อยไปทำที่หลังนะผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟาร์มชั่วคราวนะผมเป็นฟาร์มชั่วคราวคลิปนี้คงไม่ล่มนะ ล่มอีกนี่ไม่อยากจะทำแล้วนะ แต่คลิปล่มอีกนี่ผมจะเล่นไปเลยแล้วกันนะ โอเค ทำตรงไหนดี เอาแบบ บ้านๆเลยนะ ทำตรงนี้เลย นี่โอเค แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่า ผมก็อยากจะรู้ด้วยนะผมว่าไอ้ตรง spawn point เนี่ย มันเกิดที่ไหนกันนะผม โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็เปิดเสียงดังๆด้วยนะแต่ถ้าเสียงไม่ตรงกับภาพก็ขออภัยไว้ด้วยก็แล้วกันนะผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ประตู Nether ชั่วคราว ชั่วคราวนะผมชั่วคราว ไปเอาไฟแช็กก่อนลืมเอาไฟแช็ก จะไป Nether แต่ลืมเอาไฟแช็ก โอ้ย lag อีกแล้ว <laughs> ถ้า lag อัดคลิปแบบ lag ๆนี่มันผมเสี่ยงมากเลยนะ ส่วน ผมไปเอาแครอทก่อนก็ได้ เฮ้ย ไม่ เอาแครอทนี่แหละ เอาแครอทไปด้วย เดี๋ยวเผื่อไอ้นี่ผมเผื่อหิวกลางทาง เหลือแครอทไว้แค่นี้แหละ นะ ทุบแล้วไม่เอาคืนนะผม ทุบแล้วไม่ปลูกคืน นี่แหละชีวิต Minecraft นะผม โอเค ไปเอาไฟแช็กก่อน ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวอีกแล้วนะ ไม่เป็นไร ถ้ายาวไปเดี๋ยวผมค่อยตัดกันแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาในตอนนั้นแล้วก็เลยกัน เอาบล็อกต่อตัวไปด้วย เอาบล็อกอะไรดี ดินนี่แหละ เผื่อเจอแบบเหวอะไรแบบนี้ ไปกันเลยครับผม เราจะไม่เอาเพชรไป เราจะไม่เอาเพชรไปเด็ดขาด นี่เป็นสิ่งที่ใหญ่หลวงมากๆ เพชรยิ่งหายากอยู่ และในช่วงนี้ผมก็ยังหาเพชรไม่ค่อยเจอ เจอแล้วล่ะ แต่ยังไม่ใช้ นะ โอเค ไปกันเลยครับผม ดูซิ ว่าผมจะเจออะไรใน Nether ขออย่างเดียว ไม่เอา crimson ไม่เอา soul sand ไม่เอา บาซอล ขอ warp ขอ warp forest ไป let's go yeah สักครู่หนึ่งนะผม ตัดแป๊บ ซอลเว้ย มันค่าเป็นบาซอล แหลกอีกแล้ว ทำไมต้องแหลกด้วย ฮะ รอให้มันรีเลย์แป๊บหนึ่ง รอให้ดีเลย์แป๊บหนึ่งครับผม ล่าสุดที่เข้า Nether นี่คือตายยับเยินนะผม แล้วบล็อกผมเป็นอะไรเนี่ย เกมผมเป็นอะไรเนี่ย โอ้ เจอ piglin ด้วย ว่าไง ฮัลโหล สวัสดีภาพ ก็เกิดมาดีครับผม และผมคิดว่าผมจะต้องขึ้นไปบนหลังคาก็กันนะ โอเค ผมไม่ได้เอา pickaxe เพชรมา ชิบเพงละ โอ้ หวัดดีเพื่อน ล่าสุดที่เจอนายนี่ นายฆ่าเราเยอะเลยนะ มาสิ เอาเกมค้าง เอาไม่สู้กันแล้วเหรอ เอา respawn ตรงหน้าอีก เจอเลยละ เดี๋ยวผมจะขุด ไหน มันอยู่ไหน เกมค้าง โอเค เดี๋ยวเข้าไปใน Nether กันดีกว่า กลับบ้านแป๊บ กลับบ้านแป๊บ ตัด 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 กลับมาแล้ว โอ้ย โอ้ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นบนหลังคา Nether กัน ถามว่าพี่ฮะทำไมต้องขึ้นหลังคา Nether ด้วยฮะ ทำไมไม่ทำแบบพี่แท็กนะฮะ ผมจะไม่ทำแบบที่พี่แท็กนะผม อันนั้นพี่แท็กเล่นใน Java แต่อันนี้มันเล่นลำบากฝ่าผม Bedrock เล่นลำบากซะเยอะนะผม ใครว่า Java เล่นลำบาก โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายประตู Nether ขึ้นไปด้านบนด้วยกัน ผมอัดยังเอ่ย อัดยังวะ โอเค อัดแล้ว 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 ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Nether เนี่ย เอาละ เราจะขึ้นเหนือหัวไปประมาณหลายบล็อกเลยล่ะ โอ้ยให้ตายเถอะเกมแหลกมาก ร้อนมากด้วย อยู่ในห้องทำคลิปนี่โคตรร้อนเลย ขนาดเปิดพัดลมแล้วเนี่ย และเสียงพัดลมเข้าขออภัยนะผม เอาละ หวังว่าไม่มีแก๊สโผล่นะ โอเคตัดอีกรอบเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา มาแล้ว อุ้ยแหลกอีกแล้ว อุ้ยทำไมต้องแหลกด้วย Piglin ไม่เจอแล้ว โอเคไม่เจอ Piglin ดีมาก โอเคเราทำการย้ายไอ้นี่เลยแล้วกันนะผมเขาเรียกว่าไงนะย้ายประตู Nether ไว้ด้านบนนะผม ประมาณชั้น200มามั้ง ประมาณสูงที่สุดอะเอาสูงที่สุดเลยอะนะ ถ้าผมตายนี่ก็ นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูงประมาณ58ครับผม ก็เจอกันอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเราจะย้ายประตู Nether แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็ได้น่าจะได้ ของเนี่ยเขาเรียกนะ obsidian ฟรี2 4อันนะผม4ก้อน <laughs> น่าจะใช่ ถ้าผมขุดประตูนี้เราได้น่าจะได้ obsidian ฟรี4ก้อนนะ จริงไหมถ้าไม่จริงเดี๋ยวค่อยไปนับดูอีกที โอ้ยเกือบ ฟีเจอร์มัน lag มาก อยากให้มี OptiFine มาก ถ้าผมโหลด OptiFine ใน Bedrock ได้นี่ก็ดีนะ เพราะว่ามันจะเพิ่มทำให้เกมมันลื่นมากเลยนะ แต่น่าเสียดายผม Bedrock ไม่มี น่าเสียดายมากๆทำไมเขาไม่เพิ่มมา หรือมีในเกมแท้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้โหลด ถ้าเล่นเกมแท้มันจะลื่นกว่านี้นะผมมันจะลื่นกว่านี้นิดนึงนะ แต่เนื่องจากว่าอันนี้ไม่มีตังค์นะผมไม่มีตังค์ซื้อก็ดูไปเถอะ เฮ้ย ลำบากใจจัง นานมาก ใช้เวลาประมาณ2,000 ปีผมถึงจะขุดเสร็จ ดูซ้ายดูขวานิดนึงไม่มีอะไรนะ ผมคิดว่าด้านบนนี่น่าจะมีทองเยอะนะผมเท่าที่ผมดู <laughs> ทองเยอะมาก ไม่แน่ข้างบนอาจ Piglin อาจจะเกิดผม ถ้า Piglin เกิดนี่ก็ มาดิ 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 ยิงมาดิ อย่าบัก อย่าบักสิ ยิงมา เอายิงมาสิ รอให้มันบินเสร็จก่อน ยิงมา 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 ขุดแล้ว หนีแล้ว <laughs> มุดลงดินแล้ว ไม่สู้ละ มุดลงดินเลย เอาละ ขุดไปเรื่อยๆ หวังว่านายคงจะไม่ มาขัดขวางเราในการขึ้นนะ ถ้านายขัดขวางเรานี่ เดี๋ยวเราจะคาบธนูมายิงนายเรื่อยๆเลยล่ะ เดี๋ยวรอให้ทำฟาร์มสัตว์กัน <laughs> ฟาร์มสัตว์เดี๋ยวค่อยทำ เราก็ขุดเร็วๆเข้า เอ้ย เราก็ขุดเร็วๆเข้าทำไมอยากให้มันมาอีก หวังว่าด้านบนคงจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะ หวังว่าด้านบนคงจะไม่เจอลาวาด้วยนะ ขอร้อง ขอร้องอย่างยิ่ง หวังว่าเราขึ้นไป โอเค ทางสะดวก โอเคผมขึ้น ขึ้นเลย รีบขึ้น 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 เร็ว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 รีบขึ้น รีบขึ้น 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 เร็ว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 ผมกลัวปลาข้างโห่ รีบขึ้น รีบขึ้นเร็ว เออ โอเค ไม่เจอของดี ไม่เจอ โอเค ไม่เจอลาวาดีมาก เฮ้ย อย่าเอาขวานตีทำไมล่ะ รีบขึ้น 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 โอเค ดีมาก เราต้องขึ้นไปประมาณชั้น100ฝ่าๆเลย การขุดดิ่งนี่เป็นอะไรที่แย่มากๆ คำแนะนำคืออย่าขุดดิ่งนะผม อันนี้เป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งในการเล่น Minecraft ไปเร็ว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 ต้องขึ้นประมาณชั้น100ฝ่าๆถึงจะไม่เจอลาวา ถ้าเจอลาวาบนหัวนี่ชิบเพงเลยนะ อยากโหลดเอ็กซเรย์มาจัง <laughs> อยากโหลดเอ็กซเรย์มาจังเลย จะได้ไม่ต้องลำบาก ไม่เจอลาวา โอเค ไม่เจอลาวาตลอดทางดีมาก เป็นสัญญาณที่ดี แล้วผมต้องขึ้นประมาณ108ชั้นนะผม ประมาณ108มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะผม ชั้นที่108นี่จะเป็น เขาเรียกว่าไงนะ เป็นชั้นที่ปลอดภัยแล้วผม เป็นปลอดภัยที่สุดเลย โอเค เราขุดไปเรื่อยๆ 7 8 9 10 โอเค 108 เรียบร้อย ถึงแล้ว โอเค ขุดถ้ำ ขุดเป็นโพรงๆก่อน ขุดเป็นโพรงกันเลยครับผม เดี๋ยวค่อยไปหา Netherite กันแล้วกันนะ เดี๋ยวสัก EP หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปหา Netherite กันนะผม แต่ผมจะไม่ผ่านใน EP นี้หรอกนะ เพราะว่ามันลำบากเกินไป โอเค เนื่องจากว่า Nether Brick นี่เป็นอะไรที่ขุดง่ายที่สุดงั้นก็ขุดแม่งอย่างนี้แหละ เอาล่ะ ขุดเป็นโพรงๆไป โอ้ยโอ้ยโอเค ขุดเป็นโพรงๆแป๊บนึง ขออนุญาตตัดนะผม ขออนุญาตขุดเป็นโพรงแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตัดแป๊บ โอเค ก็เป็นการขุดที่ดี เอาล่ะ ก็ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาประตู Nether ไว้ตรงนี้แล้วกันนะผม โอเค แต่สรุปก็คือเราได้เขาเรียกว่าไงนะ obsidian ฟรี4ก้อนนะผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ดีมากๆเลย โอเคทำประตู Nether อย่างนี้แหละอ๋อ โอเค ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงเป็นที่ดีครับผม คลิปนี้สั้นนิดนึงนะผม ก็ประมาณ 20 นาทีนี่แหละ ไม่สั้นหรอกนะ ก็ทำคลิปให้มันยาวไปอย่างนั้นแหละ โอเค มา Nether สำเร็จแล้ว สำเร็จลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดีครับผม แปะไฟแป๊บหนึ่ง อาจจะไปตรงไหนเป็นโผล่ๆก็ช่างเถอะนะ ส่วนด้านบนนี้ ขุดไปเลยไหม โอเค ส่วนตรงนี้ผมจะเอาทำเป็นในนี่แล้วกันนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเป็นบันไดครับผม ไอ้ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นบันไดแน่นอน เดี๋ยวสักครู่เดียว โอเค แต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ผมก็มา Nether แค่นี้แหละนะผม ไม่มีสาระจริงๆ ไม่มีสาระใดๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ก็ดูหันหลังนี่แหละนะ ก็ขี้เกียจทำหน้า โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม เดี๋ยวจะได้ไปทำคลิปต่อละ โอเค ไป ตัดเลย